สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องอสมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับเราไปฟังกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยถึง การส่งรายงานของเราเนาะพอดีว่าไปเห็นคอมเมนต์นะครับไปเห็นโพสต์ของอสมใหม่นะครับ เขา น่าจะเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ การส่งรายงานนะครับว่า ต้องทำยังไงนะครับอยากรู้นะครับก็เลยโพสต์ลงในกลุ่มในส่วนของอสมนะครับก็อยากรู้ว่าการทำงานของเรานะครับเราส่งกันยังไงทำแบบไหนเขาจะได้ทำแบบ ให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆจะ พูดถึงก่อนนะว่า หลักๆในการทำรายงานส่ง มันขึ้นอยู่กันแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับเนาะอย่างเช่นลูกน้ำยุงลาย บางพื้นที่อาจจะ ไม่ส่งรายสัปดาห์ก็เป็นได้นะเพราะว่า บางพื้นที่ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะส่งเดือนละครั้งนะ แต่ตอนหลังเนี่ย ก็ส่งเป็นสัปดาห์ละครั้งผมว่า น่าจะมีส่วนน้อยละที่ส่งเดือนละครั้งนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็ รายงานลูกน้ำยุงลายก็จะส่งเป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับแล้วก็อสมใหม่ก็ต้องเรียนรู้นะครับถ้าในพื้นที่ท่าน ส่งสัปดาห์ละครั้งนะต้องเรียนรู้ในการ ส่ง ด้วยนะเพราะว่าถ้ากดไม่ถูกนะครับ สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4ก็จะไม่ขึ้นให้อีกนะครับก็ต้องเรียนรู้ไปนะสำหรับอสมมือใหม่นะครับ หรือว่าอสมคนเก่าๆ ก็อาจจะยังไม่ส่งอาจจะส่งไม่ถูกก็ยังมีนะไม่ใช่ว่าอสมที่อยู่มานานจะส่งรายงานถูกทุกคนนะครับอาจจะบางคนที่ยังส่งรายงานไม่ถูกก็ยังมีนะ รวมถึงรายงานอสม1ด้วยนะครับ รายงานอสม1ก็ จะ เนาะส่วนใหญ่ก็ จะกำหนดตั้งแต่วันที่18เนาะอาจจะส่งไม่เกินวันที่20บ้างส่งไม่เกินวันที่25บ้าง เห็นบางคนในเดือนนี้เห็นบางคนยัง ส่งวันที่28ยังมีเลยนะครับผมไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่จะกำหนดมาแบบไหนนะเพราะว่าในการส่งรายงานแต่ละอย่าง แต่ละพื้นที่จะกำหนดออกมาไม่เหมือนกันนะครับนะไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับสสจขึ้นอยู่กับสสอพื้นที่นั้นๆนะครับ ที่เขาจะกำหนดให้อสม ส่งรายงาน ประมาณเดือนไหนนะครับแล้วรพสตก็จะลงมาแจ้งให้กับอสมได้รับทราบว่าอสมต้องส่งภายในวันที่เท่าไหร่นะ จะ ได้ เคลียร์รายงานแล้วก็ส่งไปให้สสอได้ถูกต้องอะไรได้ตรงวันอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับการส่งรายงานนะแล้วก็ ในส่วนของ NCD เนาะ ก็แปลกใจอยู่ นะครับ อย่างของ รายงานอสม.1กับลูกน้ำยุงลายจะมีการแจ้งเตือนสัปดาห์ละครั้งนะครับจะมีการแจ้งเตือนพร้อมกันนะแต่ส่วนใหญ่รายงานอสม.1จะส่งเดือนละครั้งมีบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ที่ให้อสม.ส่งสัปดาห์ละครั้งนะแต่ส่วนใหญ่จะส่งเดือนละครั้งสำหรับรายงานอสม.1นะ แต่ลูกน้ำยุงลาย จะส่งสัปดาห์ละครั้งเป็นส่วนใหญ่เดือนละครั้งน่าจะเหลือน้อยละหรือว่าอาจจะไม่มีแล้วตอนนี้น่าจะเป็น ส่งรายงานสัปดาห์ละครั้งเป็นส่วนใหญ่ละ นะอาจจะทั้งหมดแล้วด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ รายงานลูกน้ำยุงลายนะ แต่ NCD เนี่ยดิ เตือนทุกวันเลยนะครับมีการแจ้งเตือนทุกวันเลยผมเข้าไปดูมาแล้วเหมือนกัน แจ้งเตือนทุกวันเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงมีการแจ้งเตือนทุกวัน มันเป็นเพราะว่า เขาต้องการยอดหรือเปล่าแล้วมันยังไม่ได้ยอดเขาหรือเปล่ามันเลยมีการแจ้งเตือนแต่มีการแจ้งเตือนทุกวันจริงๆนะ ลองเข้าไปดูได้ลองเข้าไปเช็คได้ครับสำหรับ ในการแจ้งเตือนใน Smart อสมนะ พี่น้องอสมจะรู้เลยว่า ใน NCD มีการแจ้งเตือนทุกวันเลยบางคนก็ถามมานะบางคนก็สอบถามมาว่า มันจะต้องทำทุกวันไหมมันจะต้องทำยังไงเพราะว่ามีการแจ้งเตือนทุกวันเลยไม่ต้องนะครับเอาตามที่เขากำหนดมานะครับแต่ละพื้นที่กำหนดมาเลยว่า ทำยังไงทำเสร็จแล้วภายในวันที่เท่าไหร่อย่างรอบที่ผ่านมาก็คือภายในเดือนมีนานี้เราทำกันเสร็จหมดทุกพื้นที่แล้ว นะครับ และเราก็รอคำสั่งต่อไปอย่างของผมพื้นที่จังหวัดพะเยาก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะเขาว่าเขาจะมี4ไตรมาส ก็ ทุกๆ3เดือน ของผมน่าจะได้ทำส่ง นะครับ3เดือนส่ง1ครั้งอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าทางสสจ.เขากำหนดมาแล้ว4ไตรมาสสำหรับของผมแต่พื้นที่อื่นๆผมไม่รู้นะผมไม่รับทราบบางพื้นที่ก็บอกว่าทำแค่ปีละครั้ง บางพื้นที่ก็บอกว่า ทำ2ปีครั้งก็แล้วแต่ ละพื้นที่เขาจะกำหนดมามันอาจไม่ เป็นเหมือนกันก็ได้นะแต่ของผมอย่างที่ผมบอกไป มันเป็น4ไตรมาสนะครับประมาณนี้ที่ผมรับรู้รับทราบมานะ ก็ ส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับการส่งรายงานนะ สำหรับอสม.มือใหม่นะครับรวมถึงอสม.เก่าที่ยังอาจจะไม่คล่อง หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมทำคลิป สอนไว้หมดแล้ววิธีการขั้นตอนต่างๆ ก็ลองไปหาคลิปเก่าๆดูได้นะครับแต่ถ้าใครหาไม่เจอก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับถ้าอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่งรายงานทั้งอสม.1และก็ลูกน้ำยุงลายนะครับ ถ้าหาไม่เจออยากรู้อยากทราบเดี๋ยวผม ทำคลิปสอนให้ใหม่อีกทีก็ได้ไม่เป็นไรนะ สามารถบอกกล่าวกันได้เลยนะครับ ถ้าอยากรู้หลักอยากทราบนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ กดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือกดกริ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ กดไลค์แล้วกดแชร์แล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เราจะเดินหน้าไป 50,000 Subscribe ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ